นี่คือหนึ่งในดราม่าที่ใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น เรื่องของคิงคาซู คาซูโยชิ มิอุระ ตำนานที่ถูกตัดชื่อจากบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทั้งที่เขาคือคนพาญี่ปุ่นไปถึงฝัน คาซูคือซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เขาคือคนที่ทำให้ทั้งประเทศหันมาคลั่งฟุตบอล และเขายิงประตูสำคัญ พาญี่ปุ่นคว้าตั๋วไปบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ความฝันของนักเตะและแฟนบอลทั้งประเทศกำลังจะเป็นจริง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม โค้ชทาเคชิ โอกาดะประกาศตัดชื่อคาซูออกจากทีม ทั้งประเทศช็อก สื่อถามกันทั้งวันว่าทำไมตัดซูเปอร์สตาร์ที่แบกทีมมาได้ บางคนบอกว่าเพราะโค้ชอยากใช้ดาวรุ่งแทน บางคนก็บอกว่าแท็กติกไม่เข้ากับระบบ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร คาซูก็พลาดโอกาสลงเล่นในเวทีที่เขาฝันมาตลอดชีวิต และนี่แหละกลายเป็นหนึ่งในดราม่าที่ถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ แต่สิ่งที่ทำให้คาซูกลายเป็นตำนานจริงๆ คือเขาไม่ยอมแพ้ หลังถูกหักอกเขายังเล่นฟุตบอลต่อไปอีกหลายสิบปี จนถึงวันนี้อายุเกิน ห้าสิบ ก็ยังไม่เลิกเล่น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการพลาดฝัน แต่คือเรื่องราวของความรักในเกมฟุตบอลที่ไม่มีกาลเวลามาหยุดได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าถ้าวันนั้นคาซูได้ไปบอลโลกจริงๆ เรื่องราวของเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ